ได้แล้ว ไอ้นี่ที่สร้างปัญหาให้เขาดีว่าเฮ้ย
ลำปาง ลำปางก็พลิก
แล้วเป็นยังไงมั่งคือมันมันยังมีความหวังอยู่ตลอดเวลาถูกต้องไหมน้อง
ไม่ ผมสู้ทุกวินาทีทุกเสียงระฆังอยู่แล้ว
ไม่สู้ก็ไม่มีรูชนะใช่ไหม
ครับ แต่วันนี้ก็ผิดหวังฟอร์มตัวเองมากครับ
เออ
ทำไมวันนี้ต่อยไม่ดีใช่ไหม
อาวุธไม่แรงอาวุธไม่หนักเลยครับ
ล็อก ทำไมวันนี้เพราะอะไร มันลดเยอะหรืออะไร
อาจจะเพราะคุมคุมเยอะครับ คุมน้ำหนักเยอะ
อ๋อน้ำหนัก เพราะว่าล่าสุดนี้เราต่อยร้อยสามสิบเนาะ
ร้อยสามสิบครับเราเพิ่งโควิดกลับมาครับ
ใช่ไหม เออเออ คือวันนี้ก็รู้เลยว่าต้นต้นอืด
อืดๆครับ แล้วก็อาวุธลูกหนักลูกแรงสู้เขาไม่ได้
เออเออใช่ใช่ใช่
ปกติเราต้องเน้นลูกหนัก แต่วันนี้ลูกหนักเป็นรองเขาครับ
อ่า เบาหวิวแล้วนะอาวุธ
เบาวิวครับวันนี้
แต่ว่าแต่ว่าแค่นี้หนักมากนะ
แข่ง
มันมันเป็นจังหวะที่ที่ที่เราเราจ้องอยู่แล้วหรือเปล่า
มันตั้งใจครับมันโอกาสสุดท้ายแล้วครับ
อืมอืมอืม
ผมคิดว่าเตะ
เป็นไล่ต่อยหมัดเขาก็บังหมัดผมก็หมัดไปก่อนแล้วก็เห็นมือเขาตกตกๆอยู่ครับ
พยายามเล่นลำตัวละ
พยายามครับทุกอย่างครับที่มันจะพลิกได้ครับครับ
พยายามศอกละ ก็เหลือแต่ตีนอย่างเดียวละ
ครับ
แล้วก็โอ้โหจังหวะพอเหมาะพอเจาะได้อาชีพเท่าไหร่
ตอนนี้เครื่องต้นมีแสนหนึ่งครับ
อืมเบื้องต้นมีแสนหนึ่งนะ
ครับ
แล้วมีเพิ่มไหม
แล้วก็มีมีกับหมวดดับหมื่นหนึ่งในขั้นต่ำแล้วครับ
อืม
พี่แดงเชิญทางนี้เลยครับ
แสนหนึ่งหมื่น นะครับ โอ้ยอดเยี่ยมมากพลังบุญฝากขอบคุณแฟนมวยหน่อย
เชิญครับ
ก็ฝากขอบคุณแฟนมวยนะครับ ไฟต์นี้อาจจะทำหน้าที่ไม่ไม่เต็มที่ไฟต์หน้ารับรองให้ให้ดูดีกว่านี้ครับ
ครับ ดีใจไหมพี่แดงพี่แดงนี่ดีใจยิ่งกว่าได้เมียสี่คนเลยแหละวันนี้
ก็ผมก็ดีใจครับ แต่ผิดผิดหวังกับฟอร์มต้นๆนิดหนึ่งครับครับ
ต้นต้นนิดนึงโอ้โอเคน้องโอเคเอาเอาใหม่เอาใหม่นะพลังบุญนะ
อืม แต่
แต่ว่าวันนี้แกแกแกเล่นงานคนทั้งประเทศเลยนะ
ครับผม
นะเออคงจำชื่ออีกนานนะพี่แดงเป็นไงบ้างกับฟอร์มของพลังบุญวันนี้
ขอบคุณครับ
ก็ชกไม่ดีนะ
อืมอืม
ชกไม่ดีชกชกต่ำมาตรฐานเพราะว่า
เออเออเออ
อืดอืดแล้วก็ออกอะไรไปเขามองเห็นหมด
อาวุธเบาด้วยนะ
เออเบาออกอะไรคือมันมันเบาอ่ะมันเหมือนเหมือนเหมือนมวย
อืม อืม
เหมือนมวยหัดใหม่อ่ะ
ครับครับ
ก็มีวิธีเดียวบอกว่ายกออกไปเนี่ยต้องต่อยนะต่อยแล้วหาจังหวะเตะกันคอดีๆเขาบอกเขาไปอย่างนี้เขาก็ทำได้จริง
นั่นนั่นคือความหวังสุดท้ายของเราแหละ
ความหวังความหวังสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่มีลูกนี้ก็คงชนะไม่ได้แล้ว
โอ้นี่สองตัวแล้วนะพี่แดงนะ
ใช่สองสองวีแล้วครับเดี๋ยว
ยังเหลือเดี๋ยวไปลุ้นอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวไปลุ้นอีกตัวครับ
นะขอบคุณมากพี่แดงขอบคุณ
ครับผมครับ
ครับ
มาก
ผม
ผมครับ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 ผม
พลังบุญดีใจด้วยเนาะ พลังบุญมาสิพลังบุญ
มีคนติด มีคนติดต่อเลขบัญชีเนี่ยติดต่อน้องเองเลยครับจะโอนตังค์ให้เลยติดต่อน้องเองเลยให้น้องฝาก
เอาเฟซเฟซชื่ออะไร
พลังบนเฟซอะไรเนี่ยบอกแฟนคลับบอกเนี่ย เล่นไปเนี่ยบอกว่า
เฟซเฟซชื่ออะไร เดี๋ยวแฟนเขาเขาจะทักหา
เฟซเฟซผมพลังบุญนะจ้าครับ
เป็นภาษาไทยใช่ไหม
ภาษาไทย
ภาษาไทยครับ
อ่าบอกให้พี่เขาทักหาเลย
พลังบนนะจ๊ะอ่า
ทักหาได้เลยครับ
แล้วก็
อาชีพขอบคุณ
อ่
อ่าโอนตรงโอ
ครับ
า
นตังก็ได้เลย
จะติดต่อไป
ครับผม
นะครับ
พลังบุญนะจ๊ะ
แล้วไฟต์ต่อไปต้องต่อยเวทอะไรนี่
ก็ขอทำแบบยี่แปดนี่ก่อนนะเพราะว่ามันเพิ่งกลับมาใหม่ครับ
อ๋อ ไฟต์นี้เท่าไหร่
ยี่แปดเหมือนกันครับ
อ๋อ แต่ไฟต์ก่อนอันนี้สามสิบ
เราสามสิบ
อ๋อ แต่ไฟต์นี้ได้อยู่เนาะปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ยี่สิบเอ็ดปีครับ
จากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่แล้วซ้อมอยู่กับใครเนี่ยตอนนี้
ลำปางซ้อมอยู่กับหมวดดับลำปางแล้วก็
ซ้อมลำปาง
มีพี่ก้องธรณีสอสมัย มีพี่เพชรสมัย แล้วก็มีเพชรลำพูนอีกคนหนึ่งครับ
อ๋อ เยอะอยู่เนาะ
ครับ
อ่า โอเค ขอบคุณมากครับ
นี่ครับต้องบอกว่าพลิกล็อกกันในหน้าครับ บางคนบอกเนี่ยลองแปดสิบหนึ่งไปเจ็ดสิบหนึ่งไปอ่ะ
อืม
พลังบุญนะจ๊ะติดต่อไป
อืม
ใครจะให้น้ำใจเนี่ย บางคนจะบอกว่าพูดไปลองเจ็ดสิบหนึ่งไปอ่ะ